สวัสดีค่ะ อาจารย์บงกชพยากรณ์ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ โดยผ่านศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งมีความแม่นยำมากๆจากประสบการณ์สิบกว่าปีของอาจารย์นะคะ ท่านใดก็ตามแต่นะคะ ที่กดเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดที่เพจอาจารย์บงกชพยากรณ์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าบูชาครูและเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะ อาจารย์จะทำนายนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ สิ้นสุดวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ มาดูค่ะว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะเรื่องงานเนาะเป็นสเต็งเด็กถือดาบช่วงนี้นะ การงานมักไม่ค่อยได้ดั่งใจ ถ้าเป็นเซลล์ยอดก็ไม่ได้ และช่วงนี้งานเอ่อด้านเอกสารก็จะค่อนข้างล้นมือหน่อยนะคะ กับช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ กระทบกระทั่งเพื่อนร่วมงานนิดๆหน่อยๆ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ กับช่วงนี้เจ้านายนะ อาจจะตำหนิเราบ้างนะคะ ในเรื่องงานนะ ส่วนในเรื่องของเอ่อการเงินนะคะ เป็นเดทติดถือเหรียญช่วงนี้เซ็งสุดๆค่ะ ในเรื่องของการเงินต้องรัดกุมกระเป๋ามากๆเลยนะ ประหยัดได้ช่วงนี้ต้องประหยัดเลยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเบรกนะคะ นิติกรรมเรื่องการเงินใดๆก็ตามแต่ยังเบรกได้อยู่นะคะ ค้างชำระได้หรือไม่ก็ทยอยผ่อนได้นะคะ หรือไม่ก็ทำนิติกรรมของการที่ยุติการชำระได้ค่ะโชคลาภไม่เด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเป็น The Magician King ถือเหรียญ สุขภาพภาพรวมอย่างว่ายังไม่มีอะไรให้หนักใจนะคะ ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ถ้าจะมีอย่างเก่งก็ปวดเมื่อยร่างกายนิดหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนาะ นี่เดวิลห้าดาบช่วงนี้นะระมัดระวัง อาจจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่า แอบเช็คข้อมูลในโทรศัพท์ แอบจับผิดกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถึงว่ายังไม่มีอะไรรุนแรงนะ และช่วงนี้นะคะ เรื่องความรักท่านใดที่แอบปลื้มแอบชอบใครก็ตาม แต่ไม่ว่าจะไปแอบชอบเพื่อนร่วมงาน อย่าเพิ่งบอกความในใจไม่สมหวังนะคะ รู้สึกดีกับใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนในซอย หรือเพื่อนร่วมงานก็เก็บไว้ในใจนะคะ ถือว่ายังไม่สมหวังนะ และช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศก็บางทีช่วงนี้คุยกันนานไม่ได้ เดี๋ยวเกิดมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นแฮงแมนเก้าทัวสุขภาพผู้ใหญ่ช่วงนี้นะ ต้องระวังนิดนึง โรคคนแก่โรคคนชรา หรือแม้กระทั่งพวกโรคกระเพาะลำไส้กรดไหลย้อน หรือบางทีเอ่อกินอาหารอะไรแล้วท้องเสียง่ายนะคะ แต่ว่ากินอยู่กินยาเท่านั้นนะคะ ภาพรวมๆนะคะ วันเสาร์นะ ท่องคาถาบูชาดวงตัวเองวันเสาร์ด้วยนะคะ และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ อาจารย์บงกชเอากำลังใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ